ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับสามสิบสองนาทีนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มอัดนะครับ คู่ที่เลือกมาเนี่ยอยู่ใน ตัวคัดสามตัวนะครับ ที่ลงหน้าช่องไปแล้วนะครับ ก็ท่านไหนยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ครับ เป็นคลิปช็อตสั้นๆนะครับ ไปดูในช็อตเนาะ หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ แล้วก็เนี่ยคือหนึ่งในสามที่ผมเลือกออกมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ซึ่งดูแล้วมัน ค่อนข้างโอเคที่สุดนะครับ คู่นี้นะครับเตะเวลาหกทุ่มนะครับ อยู่ในศึกลาลิก้าของสเปน นัดแรกของฤดูกาลนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเรียวโซเซียดัดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน่นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมเริ่มอัดเนี่ย โซเซียดัดเนี่ย ต่อครึ่งครบลูกขาวเต็มตัวได้แปดหกนะครับเนี่ยก็คือราคานี้นะครับ โอ้ คอมมันกระตุกนะ ไม่รู้เพราะ แรมกำลังจะไปหรือว่าเพราะคอมมันขยะเยอะก็ไม่รู้นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีราคาหนึ่งลูกได้เต็มเสียแปดโผล่มานะครับ ซึ่งจริงๆราคาตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นราคาที่ โต๊ะพับเปิดแหละ เป็นราคาที่ค่อนข้างนิ่งแหละนะครับ อืม นี่เห็นไหมนี่บอร์ดมาตรฐานก็ ครึ่งครบลูกแปดเก้าก็สูสีกันนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าตอนเปิดเนี่ยเขาเปิดให้โซเซดัดเป็นต่อถึงลูกน้ำล้นสุดๆถึง สองจุดศูนย์เก้า นะครับ ตอนก่อนที่จะขยับลงมาเหลือครึ่งควบลูกขาว แปดเก้า นะ ทีนี้ ถ้าเรามองถึง ตอนมันเป็นราคาเปิดนะครับ ตอนมันเป็นราคาเปิดเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อ ทรงเขามองว่า โซเซดัดมันยิงอ่ะ <laughs> ราคาแรกเนี่ย ราคาต่อหนึ่งลูกเนี่ยเขามองเลยว่าโซเซดัดมันมันน่าจะยิงได้แหละ เพราะว่า ดูจาก fixed odds อะ fixed odds เนี่ยมัน มันค่อนข้างให้น้ำหนักนะว่าโซเซดัดเนี่ย โอกาสชนะเม็ดหนึ่งอะ สูงนะครับนะแต่จะข้ามไปเม็ดที่สองเนี่ย ยังนะครับยังไปไม่ได้นะครับยังไปไม่ได้ ทีนี้ เขาปรับลดลงมานะครับในมุมของผมเนี่ย การปรับลดเนี่ยบางกรณีบางโอกาสเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้ แต่เจ้าเนี่ยเขาอาจจะมองว่า เฮ้ย มันน่าจะยิงเกินสองแล้วแหละนะครับพอมันจะยิงเกินสองเนี่ยแล้วเราจะไปดันทุลังจ่ายน้ำล้นเพื่ออะไรนะครับก็ขยับลงมาที่ครึ่งควบลูก อ่าคือถ้าเขาอ่าน อ่านผิดไปนะครับ ก็โดนครึ่งหนึ่งแต่ก็โดนครึ่งหนึ่งแบบ แปดเก้าหารสองอ่ะเพื่อนๆใช่ไหมล่ะเออ ก็ยอมวัดแต่ว่า ทรงที่ลดลงมาเนี่ย ถ้ามองว่าจะบอลมันจะขาดเนี่ย เขาจะเสียน้ำน้อยมาก จากล้นล้น สองจุดศูนย์เก้า เนี่ยเหลือ หนึ่งจุดแปดเก้า เท่านั้นเองนะครับ ผมไม่ได้พูดลอยๆ มันมาจาก fixed odds นะครับ มันมาจาก fixed odds fixed odds ตัวแรกเนี่ย มันค่อนข้างบอกว่าโซเซียดัดเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ เม็ดหนึ่งเนี่ยมีแน่นะครับ ทีนี้ต่อให้มันปรับลดลงมานะครับ ต่อให้มันปรับลดลงมาเนี่ย ผมก็ยังมองว่าโอกาสที่โซเซียดัดจะชนะก็ยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับ เพราะ rate มันสวยนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย rate มันสวยนะเนี่ย rate เนี้ย rate แรกถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับ <laughs> ก็สวย เออ ก็สวย อืม เม็ดหนึ่งไม่น่าพลาดนะ ผมมองว่าโซเซียดัดวันเนี้ยชัยชนะน่าจะเป็นของพวกเขานะ อืม ชัยชนะน่าจะเป็นของพวกเขา ทีนี้ถ้าเราไปมองใน correct score นะครับ correct score เนี่ยเป็นการจ่ายให้โซเซียดัดค่อนข้างต่ำมากเลยครับ หนึ่งศูนย์ เนี่ยจ่ายแค่ ห้า เท่านั้นเอง สองศูนย์ จ่ายแค่ หกจุดสาม เท่านั้นเอง คือมองว่าไอ้ราโยบาเยกาโน่เนี่ย โอกาสจะมายิงโซเซียดัดคาบ้านเนี่ย ผมมองว่าเขามองว่าน้อยแล้วแหละนะครับ เขามองว่าน้อยละ อืม อืม เนี่ย ทีนี้ถ้าไปดูในเรื่องของ double chance การเสียประตูและไม่เสียประตูเนี่ย มันบ่งบอกได้เพียงว่าโซเซียดัดเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่า ชัดเจนนะครับ เนี่ย ชัดเจนนะครับ ส่วนไอ rate ตรงเนี้ยนะครับ rate ตรงเนี้ย เอ่อ มันยัง มันยังยืนยันอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ว่าในตัวมันนะ หมายถึงว่าข้อมูลที่มีอยู่กับผมอะ ซึ่งผมเก็บสถิติเนี่ย มัน มันยังไม่ใช้ เอ่อ ยังเอามาวัดในราคาแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ย ถามว่าสูสีไหมก็สูสี แต่ว่าบทสรุป fixed odds เนี่ย ผมเชื่อไปที่ fixed odds ว่ามัน มันทำได้นะครับ เนี่ย fixed odds แล้วก็ correct score นะครับ ซึ่งถ้าไปมองในสถิติตัวอื่นนะครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ในบ้านของเรียลโซเซียดัดเนี่ย สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ในลาลิก้าสเปนเนี่ย ก็โซเซียดัดชนะได้ถึง หก นะครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง และที่สำคัญเนี่ย จาก สิบเอ็ด เกมเนี่ย โซเซียดัดยิงไม่ได้แค่ สอง เกมเท่านั้นนะครับ โซเซียดัดยิงไม่ได้แค่ สอง เกมเท่านั้น นอกนั้นดูดิ เจาะทะลุบุกกระจายทั้งนั้นครับ หาเม็ดหนึ่งยังยากเลยนะครับ ใช่ไหม อ่า สถิติตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าวันเนี้ยโซเซียดัดเนี่ย ถือไพ่ได้เปรียบหลายอย่าง คือ หนึ่ง นัดเปิดสนาม สอง เล่นในบ้าน สาม สถิติการเจอกันเนี่ยยิงทะลุกระจายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สี่ ในเรื่องประกอบของราคา fixed odds แล้วก็ราคาพูต่างๆนะครับ อืม มองแล้วโซเซียดัดยังดูเหนือกว่านะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่มันมาสนับสนุนก็คือสถิติที่ผมเก็บมาก็คือ เอ่อผลงานการเล่นในบ้านของเรียวโซเซียดัดอันนี้อยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ผลงานการเป็นทีมเยือนของราโยบาเยกาโน่นะครับ ทำไม โซเซียดัดมีห้าใช่ไหมแล้วโซบาเยกาโน่มีสามเพราะว่า บาเยกาโน่อยู่ในลาลิก้าเพิ่งสามฤดูกาลล่าสุดเท่านั้นเองนะครับ เอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในเซกุนด้านะครับ แล้วการเลื่อนชั้นขึ้นมาของราโยบาเยกาโน่ยามต้องเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย เพื่อนๆดูสถิติการพ่ายแพ้ของพวกเขานะครับ ถ้าค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือแพ้สิบเกมจากสิบเก้าเกมเลย คือโอกาสแพ้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอกาสแพ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ ไปดูผลงานของเรียวโซซิดัดตลอดห้าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ยามเล่นเฝ้าลังเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ย ค่อนข้างเด็ดขาดมากนะเกมในบ้านนะครับ อืมค่อนข้างเด็ดขาดแล้วก็ <coughs> ยิงใช้ได้นะครับยิงใช้ได้ ด้วยภาพรวมๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้โซเซดัดเนี่ย น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับน่าจะทำผลงานได้ดีนะ อืม ดูจากสกงสกอร์ดูจาก fixed odds เนี่ยเชื่อว่าวันนี้สกอร์สำหรับโซเซดัดมีแน่ครับ คิดว่ามีแน่ <laughs> คิดว่ามีแน่แล้วก็ ในส่วนของราโยบาเยกาโน่เนี่ย มันจะสามารถยิงได้ไหมเหรอ ผมว่าเกมนอกบ้านของราโยมันสามฤดูกาลน่ะ นอกบ้านมันยิงได้น้อยมากนะดูครับ การเยือนสิบเก้าเกมเนี่ย ค่าเฉลี่ยในการยิงได้ของราโยมันน้อยจริงนะ นัดละไม่ถึงลูกอ่ะ เออนัดละไม่ถึงลูกอ่ะ แต่ว่าของโซเซดัดอ่ะยังไงค่ามันก็เกินอยู่แล้วแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะยิงได้ไม่ทะลุดุดันมากอ่ะแต่ว่าดูจากการชนะในบ้านเนี่ย ก็เชื่อได้ว่าถ้ายิงได้แล้วเนี่ยคู่ต่อกรเนี่ยค่อนข้างเอาคืนยาก แล้วบวกกับเนี่ยของไอ้ลาโยมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะงั้นผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ แม้ว่าจะต้องเหนื่อยแสนสาหัสแค่ไหนแต่เชื่อว่าเรียวโซซิดัดจะเปิดบ้าน เฉือนเอาชนะลาโยบาเยกาโนในนัดเปิดสนามไปได้นะครับ เพราะงั้นคู่นี้ผมขอเลือกที่จะ ต่อเจ้าบ้านเรียวโซซิดัดครึ่งครบลูก แปดหก นะครับ ขอต่อเจ้าบ้านเรียวโซซิดัด โซเซียแล้วกันนะครับแหมไม่ใช่โซเฟียนะ <laughs> โซเซียนะดัดกันด้วยก็ได้ครับ โซเซียดัดนะครับครึ่งครบลูก แปดหก นะครับอ่าเนี่ย คือราคาที่ผมมองว่ามีโอกาสเบียดได้นะครับ มีโอกาสเบียดได้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวหน้าช่องนะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ สนับสนุนช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ให้มีเนื้อหาสาระดีๆ ซึ่งผมก็พยายาม กระจายเนื้อหาให้มันครอบคลุมเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เอ่อ ให้มันครอบคลุมมีหลายรายการให้ดูครับ ทั้งบันเทิงก็มี <laughs> บันเทิงก็จะเป็นคลิปของผมนะในช็อตต่างๆนะครับ แล้วก็ อาจจะมีแทรกมาในเรื่องของ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนนะครับ อาจจะมีแทรกมาในรูปของบอลตัวคัดนะมันอยู่ในคลิปช็อตทั้งนั้นเลย พวกนี้คือไม่เสียเวลาดูมากนะครับสำหรับแบบเพื่อนๆที่เวลาน้อยแล้วเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ อ่ายังไงก็แอดไลน์มาสมัครรับทัศนะกันได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ